โอ้สวัสดียามมื้อเช้าอีกทีหนึงพี่น้องเอ้ยมาแล้วเนาะผู้ไปกรุงเทพมาแล้วเนาะพี่น้องเห็นแต่รถตู้พี่น้องครับพุ่น ฝนตกลิ้นอีกแล้วพี่น้องครับ ฝนตกลิ้นอีกแล้ววันนี้ เห็นแต่รถตู้จอดที่บนแสดงมาแล้วครับมาแล้วผู้ไปกรุงเทพมาแล้วเด้อ ฝนตกลิ้นอีกแล้วพี่น้องครับบรรยากาศยามมื้อเช้าลิ้นแง่แง่ มีสองเฒ่านั่งโสเลกันอยู่นี่เสียจังไดแนวกินเฮ็ดจังไดกินพะนะโสกันอยู่นี่ได้ยินแต่เสียงจานเราเลยออกมาจากในเต็นท์นะครับพี่น้องครับ นอน เสียบๆอยู่เพิ่นได้ยินเพิ่นโสกันเฮ้ยเจ้าคือบ่เฮ็ดนั่นเจ้าคือบ่เอามาเนี่ยเพิ่นว่า ก็เลยย่างออกมาซอก
กำลังยากอยู่ครับกำลังโซเลกันอยู่เลย
เออ เป็นจังไดจังไดอาจารย์เจียใจใจ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับยามมื้อเช้าครับอาจารย์ครับ แม่นหยังโสเลยหยังเรื่องกินหยังก่อนนะ
เอ่อเรื่องอาหารนี่แหละคือว่าเชฟเชฟสองเชฟครับเชฟเหนือกับเชฟใต้
โอ้
ก็ต้องต้องประชันกัน
ครับครับครับ ปะทะกัน
ปะทะกันครับ
เชฟจากชัยภูมิแม่นว่าเสียงแว่วๆว่างั้น
แมนครับแมนแมน
ปะทะกับเชฟขอนแก่น
ครับผม
โอ้ได้หยังกินอาจารย์มื้อเช้านี่
ก็กำลังเบิ่งอยู่ครับก็สิเป็นออมมือจังใดพิจารณากันอยู่ครับกำลังตกลงกั้นอยู่
โอ
ชิงกระทะกันอยู่ครับเพราะว่ากระทะเมียนอยู่
ได้อีหยังอาหารอีหยังซะนี่
อันมันกำลังสอบเบิ่งอยู่ครับ
ได้อาหารอันอีหยังก็ซอกหาหยังก็
อันแช่อาหารแช่แข็งครับ
อาหารแช่แข็ง
ครับ
โอ้ โอ้อาหารแช่แข็งอยู่ในอัน ตู้เย็นนี่บ่
แมนครับแมนแมน้
โอ มื้อนี้บ่มีของสดตัวมื้อนี้
บ่ครับ
เอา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 เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งน้ำจานบูดก่อน อาหารกินตับโอ้นี่บ่อาหารแช่แข็ง
ผมว่าเขาของมันเนี่ยมันได้
อาจารย์บูด อิหยังนี่หนึ่งเขา โอ้โอ้ยเข่าเพิ่น
กำลังหนึ่งเขาครับใกล้แล้วครับ
กำลังหนึ่งเข่าพี่น้องครับ หนึ่งข้าวเช้ากินข้าวเช้า จานบูดกำลังงัดไปจะได้กินง่ายบ่พอมื้อเนี่ย
กำลังครับกำลังครับ
แช่น้ำเอาไปหยังพอ
แม่ครับแซ่น้ำครับ
โอ้ยเนาะ ผมก็หัวกระตือนพี่น้องเอ้ย โอ้ยหัวจักแนวไหนไปหา
ขอขอโทษนะครับที่รบกวนครับ
ครับผมบ่เป็นหยัง
ขอโทษขอโทษหลายๆครับที่รบกวนครับ
บ่แม่นรบกวนหมายถึงว่ากระตือนบ่ดีกันล่ะ
โอ้ครับครับ
ครับ เสียดายว่าอั่นครับมัน ตื่นไวกว่านี้ก็สิไคอยู่เดี๋ยวนี้ โอ้เฮ็ดกับข้าว อาหารนั่น แช่แข็งมันเป็นม้ามหรือเป็นตับตัน
ครับครับ
โอ้ตับหมู
แมน
เฮ็ดจั่งใดกินล่ะพ่อเอ้ย
โอ้ย มันก็เฮ็ดกับในร้านเฮ็ดกับเขาในร้านสู้ทีมงานจริงครับ
เมื่อคืนก็ป่นปลาทูพี่น้องครับ
ครับ
เมื่อคืนป่นปลาทูไปซื้อปลาทูมาป่นเมื่อคืนนี่แซ่บว่าซั่น
ถ้าอย่างโอ้แซ่บแซ่บ
แต่มื้อนี้จานร้อยบ่ทันได้ตื่นก็เลยบ่มีบ่ได้ไปหาแนวกินมาสู่กินเลย
กำลังพิจารณาปลาในสานี่ครับ
ว้า <laughs> เอากินไปสักวันเดี๋ยวยามเที่ยงจังไหนจังสิว่ากัน
เออ
เอาคาบเที่ยงเนาะเดี๋ยวคาบเที่ยงจังสิไปหาแนวกินมาสู่กินซะนะ
ครับครับครับ
ดูแลกันไปพี่น้องเอ้ย
ครับครับขอบคุณหลายๆครับผม
เพราะว่าผมกัดหัวกระตื่นบ่แม่นหยังได้เหตุผลที่คือว่าตื่นมันบ่ได้ไปหาแนวกินนะ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงเที่ยงก่อนอันนี้เอาเอาพ่ออันอันนี้ไปก่อนเนาะ
ยังแถวเครื่องเนี่ย เครื่อง
สีออมแม่นบ่เนี่ย
แม่นครับ
ออมใส่บักเขือเนี่ย อ่ะ มื้อนี้มีภารกิจซั่นนี่ก็เลยว่าสิออกไปกับพี่นางลำพันธ์กับป๋าอำนาจ
เฮ็ดบักแข้งบ่
เพิ่น เพิ่นสิไป เพิ่นสิไปอันนั้นพี่น้องครับเพิ่นสิไปแจกอันหมูทอดข้าวเหนียว นะครับให้สำหรับน้ำท่วม
เขียนที่มันใส่กับแข็งบ่
บาทที่นี่จารย์ร้อยก็เลยมีแฟนคลับ เอฟ ซี อ้ายซ่ายนะครับ ทางบ้านไส้ย่อยทางบ้านจารย์ร้อยพุ่นอำเภอเขมราฐพุ่นนะครับอ้ายซ่ายเพิ่นโอนเงินมาให้ นะครับฝากไป อ่าแจกของน้ำท่วมน้ำแน่นะครับเพิ่นโอนมาให้เมื่อวานเนี่ย พันห้าร้อย นะครับแล้วก็มี เอฟ ซี อีกผู้นึงนะครับเพิ่นก็ฝากมาคือกันนะครับฝากมาห้าร้อยบาทนะครับพี่หยังบู้เพิ่นส่งสื่อมานำอยู่เพิ่นก็ลืมอ่านเบิ่ง นะครับมันอยู่ในห้องแชทนะครับเพิ่นส่งมาอีกห้าร้อยบาทนะครับเพิ่นรวมเป็น สองพัน จานร้อยก็สิไปซื้อน้ำนะครับเสียเอาน้ำดื่ม นะครับ ไป สมทบกับพี่นางลำพันธ์ กับป๋าอำนาจนะครับสิไป สิไปแจกน้ำกันกับเพิ่นเลยนะครับเพิ่นประมาณว่าเพิ่นสิไปเฮ็ดโรงทานจานร้อยก็เลยว่าสิไปพร้อมกันกับเพิ่นเลยพี่น้องครับ นะครับ มื้อนี้ละมื้อนี้ละ นะครับเป็นไดทางไหนตื่นแล้วบ่ทางไหนก็เฮ็ดกับข้าวโอ้อาจารย์มงกุฎตื่นแล้วครับแนมเห็นแวบๆนะครับ เพิ่นว่าเฮ็ดกับข้าวแล้วเพิ่นจังสิอ่าโทรมาบอกว่าแล้วแล้วอาจารย์ร้อยก็สิไปเอาน้ำอยู่ร้านค้าก็สิออกเดินทาง นะครับจักสิไปแจกไสถ่าเพิ่นให้เพิ่นพาไปเพราะเพิ่นเพิ่นว่ามีหม่องไปแจกอยู่นะครับพี่น้องครับ น้ำน้ำท่วมก็หลายพี่น้องครับนี่ก็ลมเย็นวีวีนี่ฝนมาอีกแล้วเด้อ โอ้ยหนาวหนาวหนาว เริ่มหนาวแล้ว นั่นอาจารย์ตื่นเบิดแล้วตัวทั้งนี้สบายดียามมื้อเช้าครับอาจารย์ครับสวัสดียามมื้อเช้าครับอาจารย์ ครับผม ตื่นแต่เช้ามื้อนี้สิไปอันแจกของกับป๋าอำนาจกับพี่นางลำพันธ์ เพิ่นเฮ็ดข้าวเหนียวหมูปิ้งไปแจกอันทางน้ำท่วมทั้งโกสุมว่าซั่นพอดีเลยได้โอกาสผมผมก็สิเอาเอาน้ำไปแจกน้ำเพิ่นนำ
แม่นแม่นแม่นดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ครับ ครับผม
ได้บุญได้กุศลนำกันเด้
โอ้ยตื่นเบิดแล้วตัวอาจารย์เปียกก็ตื่นแล้วตัวนี้
อ
<laughs> ขอบคุณพี่น้องอ้ายซ้ายนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี ทั้งเขมราฐอัน ทั้งอันบันไซย่อยนะครับเพิ่น
ขอบคุณหลายๆเด้อแฟนคลับต่างๆทำบุญร่วมกันเนาะ
ครับผม ท่านไหนก็เห็นกับเขาอยู่ กับเขายังบ่แข็งเกเรอยู่โอ้ยผมก็บ่ได้ไปหาแนวกินเนาะผมก็ลืมบ่แม่นลืมดอกมันหัวแต่ตื่นเอาสิเอาคาบเที่ยงเนาะ
ครับ
แล้วคาบเที่ยงจังสิเอาแนวกินมาฝากมาตอนกัน
เป็นหยังดอก
นะครับคาบเช้า
อยู่ด้วยกันตลอดละหม้อ
คาบเช้านี่เพิ่นว่าเพิ่นสิออมหยังออมตับหมูหยังบุ
อ๋อ
อาหารแข็งน่ะอาหารแช่แข็งน่ะโอ้ยสนองเอาเอาเอาเฮ็ดกันกินพอพอมันแล้วคาบซะก่อนเดี๋ยวคาบเที่ยงคาบแลงจังว่ากันนะครับ ครับผม คาบเช้านี่ก็เอาจังซี่ซะก่อน เดี๋ยวมื้อเที่ยงมื้อแลงเดี๋ยวจารย์หลอยสิไปหามาสู่กินอีกเทื่อนึงนะครับพี่น้องครับดูแลเบิ่งแยงกันไปสันตัวเอาน้ำแข็งมาใส่ถังตัวเนี้ย
ครับแล้วมันแล้วมันแล้ว
โซเลกันอยู่สองกันสองกุก
เออ
สองกุกเด้กุกชัยภูมิปะทะกับกุกกุกวันนนสมบูรณ์
ที่โน้ตสมบูรณ์พอดียังพอดียังล่ะ
เออ อันเอาอันตับตับเสียแข็งเอามาละลายน้ำ
โอ้
เออ
ใช่
บ่ทันได้เฮ็ดดอกแต่ว่าโซเลกันอยู่
แต่บ่มีเอาใส่ไป
สีอ้อมมานะสีอ้อมตับหมูว่าซั่นว่า
โอ้ เออ
ก็เลยว่าเอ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 าสายกินไปซะก่อนเช้านี่มันมันมีสำนั่นแล้วว่ะ
แถว แถว
แต่เมื่อคืนปนมาตู้แซ่บเลยเมื่อคืนนี่โอ้คักเลยเมื่อคืนนี่
บ้าน
โอ้คักคัก
บ้านโน้นสมบูรณ์เป็นมักแต่แนวเฮ็ดใส่ใส่ตะไคร้ตัว
อืมอ้อมบ่ผิดดอกใส่ตะไคร้น่ะบ่ผิดบ่ผิด
นี่แต่ว่าเที่ยวนึงลาบลาบลาบไก่ลาบอิหยังกับใส่ตะไคร้โอ้ย
ครับ ครับ เมื่อวานนี่เมื่อเมื่อวานนี่ก็อิหยังก่อนลาบหมู
แหม
ได้การอยู่เดี๋ยวมื้อนี้สิหาแนวกินเอาหยังมาเฮ็ดกินเนาะมื้อนี้เนาะช่วงบ่ายช่วงเที่ยง แต่เช้านี่เอาอุ่นท้องไปซะก่อน
ครับ
ยามมื้อเช้าบ่ค่อยแซ่บปานใดดอกกินข้าวมันบ่คือยามเที่ยงกับยามแลง
ครับ
อืม ว่าสิไป ท่าพี่นางลำพันธ์กับปาอำนาจ
โอ้
ไปแจกของกัน
ครับ
เพิ่นสิไปแจกข้าวเหนียวหมูปิ้ง
โอ้ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
โอ้ผมไปกรุงเทพมาแล้วเนาะเห็นแต่รถตู้จอดเตเลยอยู่พุ่นเนาะ ก็สิพักผ่อนนะครับเพิ่นมาฮอดดึกว่าจักแล้วเมื่อคืนนี่ บ่ทันตื่นดอกตี้ ยังเช้าอยู่นะครับ สิยกถังน้ำแข็งลงนะครับเพอเสียไปใส่น้ำ นะครับพี่น้อง โอ้ยแหก็ บ่ได้ไปว่าน นะครับ ถังน้ำแข็งลงไว้เพราะว่าเสียไปใส่น้ำนะครับ ใส่น้ำก็เต็มรถพุ่นละพี่น้องเอ้ย เอาเดี๋ยวจังไหน นะครับ เบิ่งน้ำกันพี่น้องครับคลิปหน้านะครับจารย์หลอยสิไปแจกของกับพี่นางลำพันธ์กับปามนาดนะครับจังไหนก็ติดตามนะครับขอบคุณไอ้ไส้ทั้งไส้ย้อยนะครับ อ่า ลูกพี่ใหญ่นะครับเพิ่นโอนเงินมาซอยแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทั้งอันนั้นอีกนะครับโอ้ย ลืมจดซื้อเพิ่นไว้เมื่อคืนเพิ่นก็ส่งซื้อมาบอกอยู่นะครับ ห้าร้อยบาทนะครับเพิ่มเติมมาเป็น สองพัน แล้วพี่น้องนะครับเฮาก็ เฮ็ดให้ตาม เจตนารมณ์ของแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับเพิ่นว่าอยากร่วมทำบุญนะครับให้อาจารย์ร้อยเป็นสะพานบุญให้อาจารย์ร้อยก็สิไป เฮ็ดให้เพิ่นนะครับตามที่เพิ่นบอกมานะครับเนาะพอดีเลยนะครับพี่นางลำพันธ์กับปาอำนาจเพิ่นสิไป แจกของพอดีมื้ออื่นนะครับโอ้มื้อนี้ <laughs> แจกของพอดีเพิ่นเฮ็ดอันมักหมูไว้อยู่มื้อคืนนี้เพิ่นสิทอด แล้วก็เฮ็ดข้าวเหนียว ใส่กับหมูปิ้งไปแจกนะครับอาจารย์ร้อยก็ถือโอกาสนี้นะครับไปแจกน้ำเพิ่นน้ำนะครับ เอาน้ำดื่มนี่แหละนะครับ พอดีเลยนะครับได้จังหวะพอดีไปน้ำกันเลยนะครับ แล้วเราก็จะรถใส่น้ำไปนะครับ ไปเอาน้ำเป็นแพ็คแล้วก็แก่ไปหาเพิ่น เพิ่นก็มีข้าวเหนียวหมูปิ้งนะครับไปแจกทั้งพุ่นน้ำนะครับ เอาทางนี้ก็เฮ็ดกับข้าวซะก่อนพี่น้องนะครับเดี๋ยวช่วงสวยช่วงแลงนะครับช่วงเพิ่นซ้อมแล้วพุ่นน่ะจังว่ากันอีกเทื่อนึงนะครับมื้อนี้เช้านี้ก็กินอ่อมนี่ซะก่อนนะครับยามมื้อเช้ากินข้าวบ่ทันได้ไปไหนดอกกินไปเพราะแต่มันอุ่นท้องซื่อดอกพุ่นน่ะมะเขืออ่อมใส่ตับเนี่ยคักขนาดสูตรได้ครับเนี่ยสูตรชัยภูมิหรือสูตร
หนึ่งหนึ่งคูณสองครับ
สงสัย สงสัยสิเป็นสูตรชัยภูมิหลายกว่าผมว่าแล้วนี่ว่ามันสิทิ่มให้สูตรบ้านโนนสมบูรณ์ซำบ่จัก
สูตรหอย
<coughs> สูตรนั้นก็สูตรหอยซอก
สูตรหอยศอกสูตรย่อยศอก
โอ้อันบีบบักนาวหาดซอก
เออสูตรย่อยศอกกับสูตรบ่เดียวบ่บ่บ่เหลียวเบิ่ง
บ่เหลือเบิ่งเลย
อืม
บีบซากซะเลยเนาะ
ครับ
เข้าท่าเข้าท่า
แล้วแต่สิถือบ่ถือนะ
<laughs> โอ้ยมะเขือก็ดีคือมันทับกันมันซ้ำหมดแล้วเนาะ
แม่นครับ
อืมยามันเอาเลือกกันด้วยมันดีเอาบาดพุ่นน่ะบักหลายตัวนี้พอละมั้งคนจะโอ้หลายคนเด้เนาะหลายคนอยู่ออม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 หนึ่งเข่าบ่ทันสุกอยู่พอเอ้ยละลายไปนี่เออละลายแล้วละลายตับมันเป็นตับนะครับกะสิเฮ็ดเป็นอ่อมเอาว่าซั่นจานบูดเพิ่นว่าก็สิอ่อมเอาว่าซั่นว่านี่หัวสิไข่ก็มีนะครับโอ้ยอดแค่อยู่นี่ตัวเพิ่นลวกเมื่อคืนนี่ไปเขาท่าได้ป่ะพุ่นน่ะมีแต่ต้นแค่ตัวนี้กินกับอันป่นปลาทูเมื่อคืนนี่อ่ะโอเคครับเช้านี้ก็เฮ็ดกับข้าวกินกันกับอาจารย์นะครับผมนักดนตรีเพิ่นนะครับผมจวดจัดกันอยู่นี่คือเก่าคือเดิมแล้วครับพี่น้องครับสวยจังน้อยก็สิออกไปหาพี่นางรำพันแล้วถาเพิ่นโทรมานะครับไปเฮ็ดข้าวเหนียวหมูทอดแล้วเรียบร้อยนะครับก็สิออกเดินทางกันไปหาแจกของนะครับผมเนาะเอาจะได้กันจังว่ากันนะครับติดตามคลิปหน้าครับพี่น้องครับเช้านี้สวัสดียามมื้อเช้านะพี่น้องเด้อสำบายดีอยู่ดีมีแห้งครับผมเริ่มวันใหม่อากาศสดใสลมเย็นวีวีนะครับ
เลือก เสียดายของไหมขาดไหม